สบายดี มากินข้าวนำกันเด้อครับเด้อ ข้าวนำกันเด้อ เอฟ ซี เด้อ ข้าวนำกันเด้อครับเด้อ
ไอรินกินข้าวค่ะ
เอาไปดีดู
สบายสีอยู่ไม่กินแต่กินข้าวเหรอ
หนูจะกินอันนี้
อืม ข้าวกับน้องไอรินเด้อ เอฟ ซี เด้อ ไอรินสบายดีลูก
สบายดี
ทำมือด้วย ทำมือด้วย
สบายดี
อืม
สบายดี
อืม
สบายดี
จ้า
อืม อร่อยไหมคะ อร่อยดี อร่อยดี
แบบนี้ลูกเออ แบบนี้
อร่อยไหมคะ อืมอร่อยไหม
สบายดีขอน้ำกันครับมื้อนี้เฮ็ดงานที่เก่าครับผม
ต้มหนู
เอฟ ซี
อืม มานี่เหรออืม กินได้
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเด้อ เป็นกำลังใจให้ทุกคลิป
มาแล้ว ทำไมไม่หาหนูล่ะแม่
อืม
ไม่อุ้ยมาหาหนู
อืมถ่ายคลิปก่อนค่ะ แซ่บไปด่ะ แซ่บอืมถูกใจ กินข้าว ข้าวสาวจังโมงเลยเก้าโมง
อยากได้หนูครับ
ได้ลาบเนื้อมึง
อยากได้หนูครับ
ลาบเนื้อ ต้มเลือดหมู
หนู ครับ อยากได้หนูครับ
แซ่บ
ดู เอฟ ซี ดูลุงป้าดูอยู่ลุงป้าดูอยู่
อยากได้หนูครับ
ชวนลุงป้าดิชวนป้านวลกินข้าวดิ ชวนป้านวลดิ
อยากได้หนูครับ
ชวนป้านวลกับชวนยายกินข้าวดิ
อยากได้หนูครับ แม่อยากได้หนูครับ อยากได้หนู
อืมเดี๋ยวแม่เอาให้ค่ะกิน
ครับ
ป้านวลกินข้าวน้ำกันเด้อยายจูกินข้าวน้ำกันเด้อ
ข้าวก่อน อร่อยไหมคะว้าวเก่งจังเลยว้าวคำใหญ่ว้าว อุ้ยกินข้าวคำใหญ่ว้าว
กินข้าวกับน้องไอรินเด้อจ้า
เหนียวมากินข้าว มันร้อนนะเป่าด้วยนะคะ
วันนี้ไอรินกินอะไรบ้างลูก
มากขนาดอันเดือด
ตัวนี้อะไรนี่แกงอะไรเนี่ย
กินเลือด
กินด้วย
ของไอรินกินเลือด
อืม มากขนาด
มาหันดา เอ้ย
อืมร้อนร้อนมันร้อนระวังด้วย ให้ป๊าป๊าตักให้สิคะ
ให้ลุงป้าดูดิหนูกินเลือดเหรอ
พ่อพ่อ ป้าหนูอยากกินด้วย
อืม
อืม
กินเลือดกินเลือดกับไอรินไหม อืมอุ้ยขำเบลอเลยว่า
เป่าด้วยนะมันร้อนนะหัว
ทำเลย
กินเลือด
เปล่าแล้วก็ไม่ร้อนนะ
กินเรียกกับน้องไอรินนะครับ
อยากเล่นโลหะ อยากเล่นโลหะ
อืมกินข้าวก่อนนะแม่เอาให้ค่ะ
อยากเล่นโลหะ
อุ้ยโทรศัพท์ใหม่นะเฮ้ยหน้าจอสวยเลยอ้าย
ชวนพี่เบลกินข้าวเดี๋ยวพี่เบลอะ
อ่า โทรศัพท์ไปดิ้นคัก
ชวนพี่เบลพี่บอสเดี๋ยว ชวนพี่เบลพี่บอสกินข้าวดิ
โทรศัพท์ไปดิ้นเครื่องนี่คัก
เสือ
อึดทนทาน
อืม
เดี๋ยว
กินข้าวกับหนูไหม
พี่บอม
อืมพี่บุ๋มกินข้าว
อืม ว้าวตักข้าวใส่ด้วยนะคะว้าวอร่อยจังเลย อืม อืมก็เปลี่ยนหน้าจอมันก็เลื่อนปื๊ดๆแหน่จักหน่อย
ไอ้มันร้อน
อืมระวัง
มันร้อนเปล่าแล้วค่ะ
อืม เนี่ย
อืม
ให้พี่มากินข้าวด้วย
พ่อเอาโลหะหนูหน่อย พ่อเอาโลหะหนูไม่เอาโลหะหนูหน่อย
จ้าเดี๋ยวแม่เอาให้กินข้าวก่อนค่ะเดี๋ยวแม่
ชวนลุงป้ากินข้าว
บ้า
กินข้าว
ลุงป้าค่ะกินข้าวค่ะ โอ้ ไอโฟนสิบเจ็ดแล้วเหรอพ่อ
อืม ไปถอยมาเมื่อคืนนี้ เท่าไหร่ห้าหมื่นกว่า
ไม่ธรรมดานะเธอสิบเจ็ดเลยนะ
หกหมื่นห้า
อืม
ครับบอกลาเลขตัวข้างหน้าเลขสองใช่ยินดีต้อนรับสู่ thirty ครับ จริงๆปีนี้เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงของผมเลยนะ จริงๆเราก็มี goal list ไว้เหมือนกันว่าพออายุสามสิบแล้วเราอยากคือตอนนี้แค่อยากแบบหันมาลดน้ำหนักจริงจังใส่ใจสุขภาพไปวิ่งไปออกกำลังกายบ้างอะไรเงี้ยครับผมว่าร่างกายผมมันเริ่มเรียกร้องขอความเป็นธรรมแล้วปีนี้เป็นปีที่แบบรู้ตัวเลยเพราะว่าภายในสามเดือนเข้าโรงพยาบาลไปสามรอบแต่มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการดื่ม
ว่าจะไปซื้อเอาสิบห้า เครื่องนี้จะให้พี่เบล
อืม
แอลกอฮอล์นะฮะมันเกี่ยวกับการพักผ่อนหรือว่าการที่เราไม่ได้บำรุงอะไรตัวเองเลยอะไร
อืมกินข้าว
อืม
เงี้ยครับปีสามสิบเนี่ยผมจะไม่เข้าโรงพยาบาลแล้ว
แซ่บแซ่บ
นั่งก่อนแล้วนะครับ
ปีที่แล้วเนี่ยการนอนผมมีปัญหาพอมันบินต่างประเทศบ่อยๆมันก็จะมี jet lag หนักมากอะไรเงี้ยครับมันจะ
อืม
เออ
ควบคุมเวลานอนลำบาก
มีนอนตัวที่สองยาวกว่านี้ว่านอนทอ
กินเยอะๆเนี่ยมันออกกำลังกายมากขึ้นอย่างเงี้ยหลับง่ายมากที่ของวันเกิดสำหรับพีทก็
น็อตคอทอ
ถอดนอนนอนยึดทอตรงตรงบนเมื่อไหร่มันบอกมันมาใส่แบบมัน
คือพีทเพิ่งพา ครอบครัวไปเที่ยวต่างประเทศมา
คืออยู่ทอ
หลุดออก
และรอบนี้คือไปครบ
ตัวไหน ปลายทอ
ครอบครัวเลยคือมันมีความ
เออ
ตัวอื่นไงเยอะแยะนี่เนาะ
สุขมากมันได้แบบ ไปกับครอบครัวทุกๆปีอ่ะ
หาตัวอื่นที่หล่ะใส่
ต้องแบบรวมตัวครอบครัวให้ได้ทั้งห้าคน
นี่ในกระป๋องน็อต
ไปต่างประเทศกันทุกปีอะไรเงี้ย
มันนี่หาตัวเก่าอ่ะใช่อ่ะ น็อตอยู่ตีนมึงอ่ะ หาเบิ่ง
ลาบเนื้อ คือเห็นอันลูกสะตรงแล้วเห็นลาบเนื้อแซ่บ
เออตาเขานี่เนี่ย สอนหนึ่งเลย
คุยกินข้าวอร่อยนะป้า
ซ้อนหนึ่งเพิ่มอีกซ้อนหนึ่ง ส่วนลุงป้าด้วยกินข้าวอ่ะ
บ้า
อืม หนูกินอะไร อืมอะไรอะบอกไว้ดิ กระดูกอะไร
ไปดูดีค่ะ
กระดูกหมู
กระดูกกระดูกไดโนเสาร์หลากหลายเถอะ
ไหนดิน
เออเราขอได้
กินกระดูกหมูค่ะ
มานะ
ลุงป้าค่ะ หนูกินกระดูกหมูค่ะ
จะโดบหมู เอาหนูเรียนหมูหมู
ดิฟนี่สื่อตัวได้มากกับบอดี สูดิฟเคี้ยวในตำนานบ่ได้ ดิฟเคี้ยวในตำนานน่ะคงดี
ฝากลุงป้าเข้าไปดูกดติดตามที่ช่อง เฟซบุ๊ก ของน้องไอรินด้วยนะคะ ชื่อ เฟซบุ๊ก เขยลาวบ่าวทวนนะคะ
หลอดหนึ่งใช้ได้ตั้งนานไม่แพงครับยาสีฟันแค่พันใช้นิดเดียวปากสะอาดใหม่รสอ่อนโยน Fresh Food Fresh Mint เนสกาแฟเบลนด์บรู
มันแต่ละมือ
ได้แล้วบอนอด
ของเรา ยี่สิบ
ตัวเก่าเป็นบ่
พ่อกินข้าว
ยี่สิบบาทก็ยี่สิบบาท
ปิดผมขาวง่ายๆไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ใส่มันยังไม่ดูออก
ฮะ
ใส่ไปไหนคือดูออก ไอ้ที่ในสั่งแพ้เป็นของแม่เนาะ
มอเตอร์เอ็กซ์โป
ไหนแม่ไม่เคยมีแพ้เป็นเลย ดีนะหมดเอาไปยิบอ่ะ แต่โป้
แพ้เป็นก็หายแค่เป็นน้อยเดียว
โฟมล้างหน้าโอเคเฮอร์เบิลสำหรับคนฉลาดเลือกปริมาณเยอะราคาก็ไม่แพงผมนุ่มฟูล้างหน้าได้สะอาดผิวชุ่มชื้นดูสวยใสเล็กจนใครๆก็หลง สวยโฟมล้างหน้าโอเคเฮอร์เบิลสะอาดนุ่มชุ่มชื้น หากคุณกำลังมองหาพื้นที่หนึ่งพันที่นั่งสำหรับจัดงานอีเวนต์ติด จี พี เอส สยามใจกลางกรุงเทพสัมมนาประชุมคอนเสิร์ตแฟนมีตต้องเคแบงก์สยามพิพอสำรองพื้นที่ได้โทร ศูนย์ แปด สอง สี่ หนึ่ง หก ห้า สอง ห้า สอง
เอารถลงให้เพื่อนเรื่อง
ประเทศไทยเรายังคิดอยู่เลยนะครับว่ายาสีฟันอะไรจะดีขนาดนั้นแต่พอได้ใช้โอ้โหปากสะอาดมากสะอาดแบบไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลยครับยาสีฟันใช้ หลอดหนึ่งใช้นาน
ทายละทายละทายละ
จริงครับใหม่รสอ่อนโยน Fresh Food Fresh Mint
ข้างหลัง
แม่อยากได้แล้ว
ผมเนี่ยครับ
แม่อยากได้แล้วค่ะ
ผมเนี่ย
ไหนอ่ะ
จากโอลิงสวยครับปู
ขออย่างนั้นค่ะ
มันเปลือง ห้าร้อยยี่สิบบาทครับผม น้ำกับปูร้อยแปดสิบเที่ยงร้อยยี่
กินข้าวก่อนค่ะ
คนสวยครับปูแปดสิบบาท พันห้าร้อย ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ไอรินสบายดีเร็วบ๊ายบายเร็ว
บาย
ขอบคุณที่รับชมค่ะ พูดก่อนลูก